Part 2 reading reading คืออะไรนี่ การอ่านมี 14 ข้อนะ reading 1 item 9 คือข้อ 9 direction คำชี้แจง read the poster and answer the question อ่านโปสเตอร์ นี่คือโปสเตอร์ แล้วก็ตอบคำถามนี่โปสเตอร์ Seven tips for senior high school แปลว่าอะไร
เจ็ด
เออเจ็ดทิปเจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ดคำแนะนำสำหรับ
นักเรียน
เออนักเรียน high school คือมไหน
สาม
high school สูงไปอีก
มหก
เออมปลายนั่นเองนะ high school คือ <laughs> ก็ถือแล้วแหละมปลายมหกก็ถือว่าเป็น
เอาค่ะถูกค่ะถูกก็ถึงแล้วเนี่ยอย่างกูพูดไทยอย่างกูบอกตรงหน้าอย่างเงี้ยพูดไทยค่ะ
มันคือความจริง มันคือความจริงนะกูเอาก็พูด
กูจะพูดไทยอย่างกู
ไทยบ้างผสมนี้บ้าง ก็พูดให้มันเป็นกันเองไหมเอามา Seven tips for senior high school เจ็ดคำแนะนำสำหรับนักเรียนที่จะเรียนมปลาย มีอะไรบ้างเนี่ยคำแนะนำที่หนึ่ง do everything early แปลว่าอะไร do แปลว่าทำ everything คือทุกสิ่งทุกอย่าง early แปลว่าเช้าตรู่หรือว่าแรก do everything early
เคยได้ยินแต่ morning
ฮะ morning early เคยได้ยินไหมเช้าตรู่ morning early ก็เลยให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตอนไหน เออเช้าเช้ามันจะได้อากาศสดชื่น ต่อมา <laughs> ไม่ใช่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรวดเร็วเนาะเออไม่มีคำว่า morning early เนาะให้เราทำอะไรต่างๆ อย่างรวดเร็ว วางแผนไว้ล่วงหน้า นี่สอง learn to be your own best friend เรียนรู้ที่จะดูแลและเข้าใจตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีของตัวเองคำแนะนำที่สองนะเออต้องเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองสามล่ะ Counselor are not that scary ครูแนะแนวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครูไม่ได้น่ากลัวนะเนี่ยครูมาแนะนำเราเมื่อกี้คือแนะแนวทางไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ดังนั้นเราอย่ากลัวที่จะถามความจริง มีอะไรก็พูดความจริง ไม่มาเรียนเพราะอะไร มาเรียนเพราะอะไร ไม่อยากมาเพราะอะไร พูดเอาดูอะ
ค่ะ
Four, apply for university as early as you can. สมัครเข้ามหาวิทยาลัยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้ามีโอกาสรีบสมัครเข้าเลยนี่คำแนะนำในโปสเตอร์นะ apply for university บางมหาลัยเขาให้เริ่มสมัครตั้งแต่ม.4 เราก็ต้องรีบเตรียมตัว ถ้าอยากจะเรียนอะไรต้องรีบ เหมือนอยากจะเรียนนั่นเรียนนี่ม.3 ยังช้ายังไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ไม่ถูกต้อง ใช่ไหม
ไม่
Five, effort school event with friend คืออะไร เข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อน กิจกรรมของเรียนกับเพื่อนๆ เคยเข้าไหม งานนู่นงานนี่ไม่รู้ไปอยู่ไหน อันนี้เขาแนะนำถ้าศึกษาก็ควรไปเข้าร่วมกิจกรรมของเรียนบ่อยๆ เราจะได้มีทักษะในการเข้าสังคม ไม่ใช่ไปนั่งคืนอายไม่มีทักษะการเข้าสังคมเซเว่นอันนี้ครูสะท้อนสิ่งที่มันเป็นจริงผ่านโปสเตอร์นี้พอดีเลย Six, don't take classes you don't need เอออันนี้ อย่าเข้าเรียนในสิ่งที่คุณไม่ต้องการเฮ้ย
อันนี้หนูไม่ต้องการหนูก็ต้องการ
เขากำลังบอกว่า เราต้องพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่เรา
มั่วมั่วแล้ว
อยากเรียนก็ถูกไง แต่เป็นคำแนะนำไม่ถูกคือสำหรับมปลายเราต้องเลือกเพราะมันมีหลายวิชามากที่เราต้องเรียน
ผู้ฟังม.4 ของม.6นี่คือม.ปลายแล้วค่ะ
ใช่เขาเรียก high school เนาะ
ม.ต้น
ถ้ามต้น secondary school secondary school ไปดูข้างหน้านี้มันมีเขียนอยู่ secondary tree เนี่ย secondary แปลว่ามัธยมต้น เห็นไหมเคยสังเกตไหมเรียนเนี่ยที่เขาติดติดที่เขาติดติดไว้ก็สังเกตด้วยเนาะข้อ6คือ don't take classes you don't need อย่าเลือกเรียนวิชาที่ไม่จำเป็น แต่ในระดับอนุบาลถึงม.3 เนี่ยทุกวิชาจำเป็นหมดเพราะว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่คนอยากเรียนอะไรก็ต้องมีคณิตศาสตร์อังกฤษต้องมีพื้นฐานเข้าใจไหม
ค่ะขออนุญาตออกค่ะ
โอ้ welcome to our class. Please sit down,
โอเค
student.
เยอะ
<laughs> Why are you woke up late? ทำไมตื่นสาย
โอเคนั่งได้
เอาดู Look at the screen ดูหน้าจอเอา seven take on leader role take on leadership role คืออะไร
รับบทบาทผู้นำ
เออเอาทำไมรู้อ่ะ
ดูเก่งอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ นี่เราตบ
มันทานอยู่แล้วมันหัวแปลเก่ง
ฮะ เออดีดีเอาอย่างน้อยก็ยังดีไง ดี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 อย่างน้อยเราก็พยายามใน เราใช้โทรศัพท์ search ครูก็ไม่ว่านะเออ อย่างน้อยเราก็มานั่ง เออเออเออไม่ใช่เออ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 เราไปถ่ายรูปแล้ว search ใช้อะไรเทคโนโลยีที่เรามีอ่ะ ช่วยกันเอา
เอาหนูอ่านได้อาจารย์
Take on leadership role เราต้องมีทักษะความเป็นผู้นำมีไหม ไม่มี เอาออกหน้าชั้นไปพูดหน่อย ออกหน้าเสาธงไปพูดหน่อย ไม่ค่ะครูหนู อันนี้ไม่มีทักษะผู้นำใช่ไหมไปเถอะคุณไปเลย เธอน่ะไป ฉันไม่ไปเนี่ยไม่มีทักษะผู้นำเข้าใจไหม อันนี้คือ seven tip for senior เรามีหรือยัง เราจะเรียนมปลาย เรามีหรือยังเนี่ย สอดคล้องกับความจริงของเรานะ มีแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
มี
Do everything early ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วไหม
ไม่
ไม่ค่ะ มาเรียนก็10โมง อาบน้ำก็9โมงครูไปปลุกก็ไม่ตื่น ใช่ไหมเออ Learn to be your own best friend เรียนรู้จะเป็นเพื่อนที่ดีของเราไหม ของตัวเองไหม
ได้ค่ะใช่
Counselor are not that scary ครูแนะแนวเนี่ย น่ากลัวไหม
น่ากลัว
ครูแนะแนวไม่น่าครูแนะแนวครูอย่างครูเนี่ยไม่น่ากลัวมาถามได้เลย อ้าวครูไม่ได้ เราต้องกล้าที่จะพูดความจริง Apply for university as early as you can. Effort school events with friend เข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ่อยๆ เข้าใจไหมมาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเข้าแถวสวดมนต์ต้องมา Don't take don't แปลว่าไม่เนาะ Don't take classes you don't need อย่าเรียนวิชาที่คุณไม่อยากเรียน มันติดไหมเออติดอยู่ Take on leadership role อันนี้เพื่อนตอบไปแล้ว ใช่ไหมเออตอบว่าแปลแปลแปล Take on leadership role ต้องเป็นผู้นำทุกคนต้องเป็นผู้นำให้ได้ ไม่ใช่ผลักเอ้ยเป็นเซอร์อะไรเธอ
ไม่เดี๋ยวพวกหนูเป็นผู้นำ
เอออ่ะ ต่อมา Save the pin เก็บหมุดนี้ไว้ ต่อมาคำถามก็ถามว่า when when แปลว่าอะไรฮะ
แบบเป็นผู้สาว
เมื่อหรือแสดงถึงเวลา what where when why เคยเรียนไหม what where what คืออะไรใช่ไหมแปลว่าอะไรถามสิ่งของอาชีพ
เมื่อคุณ
what where where แปลว่าที่ไหนใช่ไหมถามหาสถานที่ใช่ไหม what where when เวลาถามหาเวลา
ผู้ค้าผู้เขียนแต่ให้หนูอ่านบอก
เออครูเขียนใหม่ครูขออภัยในความไม่สวย ลายมือไม่สวยถามทีละคน what แปลว่าอะไรแพตตี้ what
What แปลว่าอะไร
เออถามสิ่งของหรือว่าเรื่องอาชีพก็ได้ What do you do for living คุณทำอาชีพอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่า what is this อันนี้อะไรก็ได้ ถามหาสิ่งของ This is remote control What where ล่ะ where แปลว่าอะไรพลอย
Where คือสิ่งของเหรอครู
ช่วยเพื่อนหน่อย
แต่คือของเหรอ
where where
แต่คืออะไรบอกแต่คืออย่างไรครู
บอ
บอกลืมมาเหรอแม่
นี่ where นั่นไง
อย่างไร
ไม่ใช่ ที่ไหน what where when why where ที่ไหน what where when where คือที่ไหน ถามหาสถานที่
อย่างแน่
Where are you now คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่สวนมะนาว
School ตอนนี้อยู่โรงเรียน
Where are you now เนาะ
<laughs> now คือขณะ
now
what where when
เป็นก็เป็น
ลินดา when แปลว่าอะไร when
แปลว่าวัน
เออถามหาเวลาใช่ไหมอาจจะเป็นวันก็ได้ หรือเป็นนาฬิกาเป็นเวลาก็ได้ครับหรือจะถามหาเดือน ซึ่งจะถามต้องดูรายละเอียดแล้วนะเนี่ย
บีม
บีม what where when why แปลว่าอะไร why
Y O U
เออ
ไม่เป็นไรอย่าง
why แปลว่าทำไมถามหาเหตุผล
ทำไมอะไรบอกครู
อย่างเช่นถามแพตตี้ why did you late ทำไมคุณถึงมาสายแบบนี้ถามหาเหตุผล
ทำไม
No มอเตอร์ไซค์
no motorcycle <laughs> it's not the good reason มันเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ You near the school บ้านคุณอยู่ใกล้ๆเนี่ยเออ You can ride a bike สามารถปั่นจักรยาน on walk สามารถเดินมาได้
มีจักรยาน บ้านหนูว่า
เดิน walk
เดินมัน
on foot
บ้านหนูจากนี่มาบ้านหนูอ่ะ
รู้ไหมถ้าเราเป็นมีคำแนะนำจากแพทย์เขาบอกว่าเราควรเดินหรือว่า
กูก็เอามอเตอร์ไซค์กูขี่กูก็เดินไง
ออก ครูก็เดินทุกเช้าทุกเย็นเราอย่างน้อยเราต้องเดินอย่างน้อยก็1
อ่ะแล้วว่าจะจอดไปไหน
กิโลต่อวัน เพื่อให้มันเผาผลาญแคลอรี่น้ำตาลที่มันอยู่กับอาหารข้าวที่เรากิน
พวกกระจายมาหลอกกู เข้าน่ะอย่าไปคิดหลายในชีวิต
เอาเราอยากมีอายุยืนยาวหรือเปล่า
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
ยืนเอาไหมครูโอ้ไม่
เอามา what where when why how ล่ะ how ทิป how
How do you do
how คืออะไรทิป how
How แปลว่าหาว
how ว่าอะไร how แปลว่าอย่างไรใช่ไหมถามหา
ใช่แล้ว
วิธีการว่า how do you go to school เรามาโรงเรียนได้อย่างไร
ยายมาแรงมาเชื่อมสู่
Your grandmother takes you to school
ใช่แล้ว
โอเค ก็น่าทำไมเราไม่บอกให้ยายเอายายเพิ่งกลับมาแต่กรีดยางใช่ไหม
มาแต่หยดน้ำฝน
โอเค ที่หลังพลอยก็ไปปั่นจักรยานไปรับเพื่อนมา
รักอย่างหนูให้อย่างมาส่งอยู่ขี่แต่สวนมาหนีบอก
สมัยครูเรียนม.1 2 3ครูปั่นจักรยานไปเรียนวันละ
ถ้าหนูมีจักรยานนั้นหนูปั่นมาแล้วครู
เราก็หาซื้อซ่อมสิคันละ100 200ก็ได้ดอก
อีนี่บอกไหม
มันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ ถ้าใจเราอยากมาเรียนอ่ะ อ่ะต่อมา
เนี่ยกระดานนั้น
เอาดูหน้าจอคำถามก็ถามว่า คำถามก็ถามอะไร
ถามว่า
When you are starting senior high school next year, you choose when เมื่อเขาถามเมื่อ you are starting คุณกำลังจะเตรียมตัวไปที่ high school next year ปีหน้าเนี่ย เตรียมจะเข้า high school ปีหน้า next year next แปลว่าหน้าใช่ไหมหรือถัดไปเนี่ย
Kru Aom ขออนุญาตแป๊บนึงม.3ให้พักเที่ยงนะพักเที่ยงเดี๋ยวพี่ติวอยู่ที่ห้องคอม
โอเคครับ
ครูกินมาแล้วแหละค่ะ
ไม่ค่อยกินม.3
ไม่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวเสร็จข้าว Kru Aom เราขึ้นห้องคอมเลยนะครูไปรอที่นู่นนะครูก็จะไม่กินเหมือนกัน
เออ When you are starting senior high school next year, you choose เราควรจะทำอะไรอีหยังครับทำไม
เพราะว่าหนูหิวเขา
เออเดี๋ยวก็
กูไปมึงแต่ตอนนี้หนูไปกินเลย
เอ้า นี่แหละเสร็จข้อนี้เลยกูให้ข้อเดียวเฮ้ยแต่เราจะหายไปหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา
ไปดอกก็อย่าได้หนูหายเนาะ นัว
หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวสิบอกให้หนูกินข้าวเที่ยง
มาขนาดนี้แล้วหนูบ่หายดอก
พฤติกรรมในอดีตมันสื่อถึงพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและอดีตที่ผ่านมาเราเป็นยังไง
อ๋อที่ครูยังพูดเลย เขามาบอกอันนี้ครูถ้าเป็นอดีตครูก็เห็นเหมือนกันไหมบ่ล่ะอันนี้พวกหนูบ่ได้เฮ็ดหนูหิวก๋วยเตี๋ยว
ใช่สมมติว่าอดีตตรงนี้เราทำแบบนี้ไม่ดีมาใช่ไหม
ไอ้อย่างอดีตหนูท่านเฮ็ดอีหยัง
ดังนั้นเราต้องเริ่มทำดีเพื่อให้เห็นว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนแล้วในช่วงเวลานี้
อดีต แสดงว่าเดี๋ยวกูฟัง
อันนี้บ่ดีบ่
เพื่อมีรักการ
ก่อน
โอ้นักติว
อนาคต โอเคอ่ะผมกำลังจะอธิบายอยู่
นี่นักติว
เอา When you are starting senior high school next year, you should เป็นคำแนะนำแล้วว่า
Shut up Shut up
ควรแปลว่าควร
Shut up
เราควรจะทำยังไง ฮะทำยังไง
ควรจะ shut up
ไม่แต่เราถ้าเราจะตอบเราต้องดูที่โปสเตอร์นี้คำแนะนำตามโปสเตอร์นี้ห้ามอิงตัวเอง
ดู โอเค
ห้าม based on ตัวเองตัวเอง
เดินออนอะไรอะคะ
แปลว่าคิดเองเขียนเอง
based on แปลว่า ห้ามขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ให้ขึ้นอยู่กับตัวนี้
ไปไหนไปไหน
ผู้เขาจะไอเขาบอกให้เขาคิดเองทำเองแล้วเขาจะบอกคำนี้
เอาเออกูกิน
ไม่
เขาบอกว่าอย่าคิดเองทำ
ไม่
แล้วเราบอกครูว่า
เอง
เดี๋ยว เรา
shut up
มาดูตัวเลือกข้อหนึ่งไปให้ฟังหน่อย
กูเลยบอกอย่าคิดกูอย่าคิดเอ้าเหมือนกัน
Be the head of team project head คือหัว
โปรเจกต์คือทำงาน
be เออเป็นหัวของงานนั้นนะคือแปลว่าอะไรแปลเป็นไทยอ่ะ
เป็นหัวแถว
เป็นหัวหน้าเออหัวแถวหัวหน้าของทีมนั้น
เป็นแต่โอ้
อ่ะข้อสอง
เนี่ยขนาดหัวโขก
อ่ะข้อสองว่า not ข้อไหนถูกเขาว่าเราควร
ข้อหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นไปได้นะ หัวหน้าใช่ไหมนี่เซเว่นเขาบอก leadership role
ข้อแรกค่ะข้อ หนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเป็นไปได้ใช่ไหมเอามาดูข้อสองก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เราต้องเป็นนัก not join summer activity to save money อย่าเข้าร่วมกิจกรรมช่วงฤดูร้อนเพื่อ save เงินเขาแนะนำไหม
ไม่
ไม่เออข้อนี้ผิดแล้วไม่ได้บอกว่าต้อง save เงินอะไรสักอย่างในนี้ไม่มีพูดเลย Not waste your time on sport day or tutoring classes อย่าเสียเวลาของคุณ
ไม่
ในวันกีฬา ในคาบของกีฬาแล้วก็ในการติวครับในการติว ใช่ไหมเขาพูดถึงไหม
ไม่
ไม่กา Talk to your close friend more than your teacher. Talk แปลว่าพูด close friend แปลว่าเพื่อนสนิท พูดกับเพื่อนสนิทมากกว่าพูดกับครู
ชัดเจน
ถูก
ไม่
เลยเรา
ไม่มี ไม่มี ไม่ได้เอาตามตัวเราเองนะเอาตามนี้ไม่มีข้อไหนถูก
เอานั่นไหมฟังหนูเป็นชัดเจนเลย
โอ้ยแย่
ต่อไปชัดเจนเลย
ข้อไหนถูก
ข้อหนึ่งค่ะ
เออ ข้อหนึ่งมีเพราะว่าอะไร
บ้าโอเค
เห็นตรงนี้ไหม leadership นี่ที่ลินไม่ใช่ที่บีมพูดเนี่ย leadership role เนี่ย ตรงนี้มีก็คือเป็น be the head of team project เป็นต้องมีความเป็นหัวหน้า
เป็นหัวแถว
เป็นผู้นำ
หัวแถวเป็นหัวแถว
เออ เป็นหัวแถว
โอ้บอลฉลาดดี
ต้องมีความเป็นผู้นำเนาะ โอเค ค่อยๆไล่ไป อ้าวอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
เอาใช่ว่าขอเดียวไป
ขออีกข้อหนึ่งเพราะว่าข้อเดียวมัน
มันเป็น
ฮะ มา
เรื่องของโคราชมันจะไปของใคร
เออ เดี๋ยวค่อยพูดกันไปอยู่ครูก็จะไปโคราชอ่ะมา
พูดไปนะพูดค่ะหนูพูดไปนั่นหรอ
เอามาดูหน้าจอ เห็นอะไร What do you see in the
เห็นลูกวงกลมสามเหลี่ยม
Very good, very good.
แล้วก็เห็น
What can you get? What is about? มันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไร
เอามา
เกี่ยวกับเครื่องหมาย
เดี๋ยวนะ แต่
เออ เกี่ยวกับเครื่องหมาย
เดี๋ยวผู้บอกหนูว่าอย่างขอเดี๋ยวผู้สิปล่อยมันดิ
มันเอาครูขออีกไงครูขอร้องไงเออครูไหว้วานกราบขอร้อง
เอาผู้กับฝาบอก ถือว่าพี่ของเรา
เออ ถือว่าครูขอร้อง
ถือว่าพี่ของแพท
อ้าว Read
เคยตายก่อน
the instruction and answer the question. อ่ะ
Follow follow
instruct คือคำแนะนำคำแนะนำเวลา
เออกัดใจเย็นไงเล็บ
เวลาในอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะมีคำแนะนำใช่ไหมห้ามนั่นห้ามนี่ทำนี้ได้ทำนี้ไม่ได้
เอามึงหนูเอาแล้วมันยังหลี เอามึงว่าเอาใหม่ไปสี่ที่
เอา เออ
มันจะได้รู้เรื่อง
เออ เห็นไหม นี่คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมเครื่องซัก
ผู้พยาคแห้งไหม ผู้คัดหน้าเลย
เอ้ย
ผ้าเครื่องไฟ
นั่นเด้เราหลีดนั่นนะ
อันนี้มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนึงแหละหรือว่าเสื้อผ้าเราก็จะมีคำแนะนำนะ
อยากขึ้นมันผ่า
ผ้าเราว่าผ้านี้ซักได้ไม่ได้ ผ้านี้ควรซักแบบไหนก็มีเคยอ่านไหม
นั่นอันนั้นซักอันนั้นซักมือบ่ได้ได้นั่น
ค่ะแล้วเขาอะไรเขาถึงใจกันเลย
เออ ลองเดาดูจากรูปภาพดิ อันนี้ แปลว่าอะไรนี่เออเดี๋ยวกูจะต้องเขียนด้วย
โดนัทยังต่อโดนัท
เออดู ฮะ อ้าว อันนี้คืออะไร เออ do not อ่ะถูกแล้ว do not machine wash คืออะไรข้อแรกแปลว่าอะไร
ยูโดนัท
ดูจากรูปแล้วคิดว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าน้ำซักมือบ่ได้
ว่าแก้วน้ำ
<laughs> machine machine แปลว่าเครื่อง
ใบแมชชีน
เครื่องซักผ้า
เออ
ซักมือบ่ได้โอ๊ย
ไม่ใช่ซักมือไม่ได้ ซักอะไรไม่ได้นี่ ซักเครื่อง
ซักเครื่องบ่ได้
เออ machine do not แปลว่าห้าม แปลว่าปฏิเสธห้าม wash machine ก็คือซักด้วยเครื่องซักผ้า เออ เครื่องอ่ะต่อมา roll iron แปลว่าใช้เตารีด roll แปลว่าต่ำ
ป้าเตาดีดมา
เตารีด iron แปลว่าเตารีด หรือว่า
เตาดีดก็เป็นตัวอย่าง
roll iron มันเป็นสัญลักษณ์ roll iron ก็คือใช้ไฟต่ำๆเวลารีดเสื้อผ้าใช่ไหมแต่ถ้า high สูง low ต่ำเข้าใจไหมตัวคำตรงข้าม
โร
อันนี้แปลว่าสูง
โรแพท
low low
โร
ถ้า high ก็คือสูง
ว้าว
high สูง ต่อมา อันนี้ล่ะ do not bleach ห้ามอะไร โอ้ ฟังไง ไปไหนแล้ว
มันไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ่ะ do not bleach คือห้ามอะไร
ขับไปค่ะ พูดถึงเลยค่ะเนี่ยในตอนเที่ยงอ่ะไม่รู้ว่าเรากินไม่เสร็จแล้วบอก
แม่เกินมากบ่
อ้าวแพตตี้ ตัวนี้ดูจากรูปห้ามอะไร
ห้ามสามเหลี่ยม
ให้ห้ามใช้สารฟอกขาวไฮเตอร์เคยใช้ไหมยี่ห้อไฮเตอร์พวกเนี้ย
โอ้ให้ตื่นเพลงเดี๋ยวเอาไปตักผ้า
เอาไม่ใช่อะห้ามพวกอะไรที่สารฟอกให้มันขาวอ่ะ
ให้ตื่นเขาเอาไปเทผาไปเลยให้ซัก
เออนั่นแหละเขาห้ามใช้สารพวกนี้ do not แปลว่าห้าม do not bleach tumble dry ห้ามอะไร อบแห้งด้วยเครื่องได้เครื่องไออบแห้งผ้าด้วยเครื่องได้ อบแห้งได้ เราสามารถใช้เครื่องที่อบแห้งได้ เพราะว่าไม่ได้กากบาทห้าม Wash before use เอาดูข้างบนจอหน่อย
ลูกกับดูอยู่ดีหลัง
ควรซักก่อนใช้ wash แปลว่าซัก before ก่อน use คือใช้ ไม่ใช่ซักก่อนใช้คือล้าง คือ
ล้างก่อนใช้
คือเออผ้านี้ที่เราจะเอาซักอ่ะเราให้เราล้างอ่ะล้างน้ำเปล่าอะไรก่อน ผ้าสีเข้มควรซักแยก wash deep color separately ห้ามซักรวมกับผ้าที่มีสีเข้มๆ สีมันจะตกใส่ เอาฟังว่ะโอ้ย
คุยที่มัน
อ่ะดูอันนี้ ดูดูดูนี้ Who follow the instruction correctly ใครที่ทำตามคำแนะนำนี้ได้ถูกต้อง มาดูนะ correct แปลว่าถูกต้องนะ correct ถูกต้อง instruction คือคำแนะนำผู้เขียนแบบเร็วๆ follow แปลว่าตามหรือทำตามอันเนี้ย who คือ who คือใคร ใครที่ทำตามคำแนะนำเนี้ยได้ถูกต้อง ใคร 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 ใคร
เอาคู่ไปได้
อ้าวอันแรก Emily cleans her blouse by hand Emily clean แปลว่าทำความสะอาด สะอาดอะไรครับ
สะอาดผ้า
สะอาดเออเสื้อของเธอด้วยมือเขาทำตามไหมเนี่ย
ทำตาม
เออเขาไม่ให้ซักเครื่องใช่ไหมแต่คนนี้ซักมือก็ถูกนี่อ่ะเอาไว้ก่อน Pamela irons Pamela iron รีด clothes เสื้อของเธอ at maximum heat ด้วยความร้อนสูงสุดถูกไหม
ไม่ถูก
เขาให้ต่ำๆ max แปลว่าต่ำแต่ถ้าไม้เนี่ยน้อยๆเนี่ยไม้หรือ maximum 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 คือสูงมากความร้อน อันนี้เขาบอกว่า low อันนี้ผิดแน่นอนเขาให้ low ไม่ใช่ไป maximum หรือว่าไป high ต่อมา Jennifer washes white and red skirt together Jennifer ซักผ้าขาวกับผ้าสีแดงด้วยกัน
ไม่ถูก
เออกระโปรง skirt คือกระโปรงใช่ไหมด้วยกัน ถูกไหม
ไม่ถูก
เขาห้ามบอกว่าอะไรนี่ wash deep color separately ให้แยกผ้าที่มีสีเข้มๆออก จะมาซักรวมไม่ได้ ปัญหาคือเราแปลไม่ได้ใช่ไหมเวลาเราถ้ามันเป็นไทยเราก็ตอบได้ง่ายใช่ไหมงั้นต้องเดาดูว่า โอ้ อันนี้ทำไม max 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 แต่ว่าสูงแน่เลยเคยได้ยินคำว่า max max ไหม max โอ้อันนี้ maximum มาก ข้อ4 Catriona wear her new dress without washes คนนี้เนี่ยเขาสวมเสื้อผ้าไม่ได้ซัก <laughs> ถูกไหม ฮะ
ไม่ถูก
เสื้อสวมชุดเดรสใหม่โดยไม่ซักได้ไหม ไม่ได้มันต้องซักก่อน นี่เขาบอกว่า wash before use นี่ซักก่อนใช้แสดงว่าข้อไหนถูก
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งถั่วต้ม
ไปกันเลย
ถูกต้องนะครับว่ากินเขาต้องให้ซักด้วยมือเพราะไม่ให้ซักด้วยเครื่อง
ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้ว
ใช่
ก่อนที่จะลาจากกันไป
อ่ะไปเราก็ไปเรียนภาษาไทย